ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง bypass เกม Free Fire เนาะ หลายๆคนอาจจะเห็นว่าแบบทำไมมันใช้ไม่ได้ทั้งที่กดแล้วมันขึ้นเขียวแล้ว เอาง่ายๆนะครับผมนะ ก็คือตัวเกมเนี่ย มันได้อัปเดตเวอร์ชันซึ่งก็คือโค้ดมันจะแก้โค้ดไปด้วย ซึ่งก็คือตัวโปรแกรมที่ทำ bypass เนี่ย คือเรากดไปแล้วก็จริงมันก็เปลี่ยนตามปกตินั่นแหละ แต่คือประเด็นอะโค้ด โค้ดมันหายากกว่าเดิมไม่ใช่โค้ดมันหายากกว่าเดิมก็คือแบบโค้ดมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนาะครับผมเนาะโค้ดเกมซึ่งที่แบบพออัปเดตเวอร์ชันมาก็คือมันเปลี่ยนโค้ดไปแล้ว แล้วซึ่งทำไมตอนนี้ถึงแบบมันไม่มีบายพาสแจกหรือแบบไม่ไม่เห็นใครเล่นบายพาสเลย ซึ่งก็คือ เขาก็มันมันเอาจริงมันมีคนที่แบบทำบายพาสได้นะ แต่คือมัน ยังโดนแบนเข้าใจไหมก็คือสามารถทำติดบายพาสได้แต่มันก็ยังโดนแบน อะไรประมาณนี้คล้ายๆแบบโดนติดแบ็คลิสต์หรือบางทีแบบเขาทำได้ก็จริงอะแต่แบบเวลาเขาทำเสร็จปุ๊บหาโค้ดได้ใช่ปะ ก็คือมันโดนแบนสามวันก็คือ ไอ ดี ที่เขาทดลองก็คือมันโดนแบนสามวันพอไอ้สามวันเนี่ยมันหายปุ๊บใช่ปะ ซึ่งถ้าแบบเราจะลองบายพาสอีกรอบนึงก็คือจากสามวันอะจากเมื่อก่อนที่แบบว่าแบบโดนโดนรอบแรกสามวันรอบสองก็สามวันเรื่อยๆแบบสามวันเรื่อยๆเราใช้ปุ๊บก็สามวันสามวันใช่ปะแต่เดี๋ยวนี้ก็คือถ้าแบบเราใช้ปุ๊บมันโดนแบนสามวันแล้วทีนี้พอแบบปลดแบนปุ๊บ สามวันแรกใช่ปะ ไอ้เนี้ยเราไปกดบายพาสใช้รอบสองใช่ไหม มันรู้สึกเหมือนแบบว่าผมเห็นมันน่าจะโดนแบนประมาณยี่สิบหกวันนะ ประมาณนั้นน่าจะแบบตาม step level ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ การหาห้อง rank อันนี้คือ ต้องบอกว่า เป็นที่ ไอ ดี ที่เราเล่นเองนะว่าแบบมันจะหาห้องเจอไหมหรืออะไรประมาณนี้เนาะก็คือ ไอ ดี อีก ไอ ดี ผมก็คือมันหาห้องไม่เจอก็คือแบบกดหาไปแล้วก็คือ error แล้วก็บอกให้แบบเราไปเล่นในโทรศัพท์อะไรประมาณถึงจะหาห้องเจอเนาะอะไรประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมี trick มาบอกนะก็คือแบบเราลองหาเปลี่ยน ไอ ดี ดูเนาะบาง ไอ ดี มันจะหาห้องเจออะไรประมาณเนี้ยแล้วซึ่งการที่จะหาห้องใน rank เจอแบบเรายังเล่นในคอมอะ สี่ วี สี่ อะ มันจะมีติดบ้างไม่ติดบ้างเนาะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าแบบจะเจออะไรนะ บางทีก็อาจจะเจอแบบ rank แบบต่ำๆอะไรประมาณเนี้ยคล้ายๆเราอะไรประมาณนี้แล้วก็อีกแบบก็คือจะไปเจอไอ้พวกที่แบบ เล่นในเล่นแบบไม่ใช่เล่นในคอมก็ได้เล่นแบบมัน rank สูงๆอ่ะมัน rank สูงแล้วพวกแบบ master สองร้อยดาวหรืออะไรประมาณเนี้ยเนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของ บี อาร์ ก่อนแล้วกันเนาะ ไอ้โหมด rank ใหญ่เนาะครับผมเนาะ เราสามารถกดได้นะกดโซโล่ กดโซโล่กดโซโล่ไม่น่าจะกดได้ผมไม่เคยกดโซโล่เนาะ แล้วถ้าใครจะเล่นไปสองคนหรือไปสี่คนผมแนะนำว่าแบบ เนี่ยถ้าเราจะไปเล่นสองคนใช่ปะแล้วแบบเรามีเพื่อนมาเล่นด้วยอ่ะอันนั้นก็ได้แต่แนะนำให้ติ๊กไอ้แล้วตัวตัวแบบหาหาคนแบบข้างหน้าอะไรประมาณนี้ไอ้ตัว auto match อะไรประมาณนี้ แล้วก็ไอ้ตัวที่แบบ อะไรนะเชิญเชิญคนตอบรับคนแบบไอ้เนี่ย เชิญเชิญเชิญคนจากข้างนอกเข้ามาหรืออะไรประมาณนี้ก็ ปิดไปด้วยเนาะแล้วเราก็กดเลื่อนไปเลยอันนี้แต่ต้องดู ไอ ดี ด้วยว่าแบบ ไอ ดี เราอ่ะมันหาห้องเจอไหมเนาะ แล้วก็ แรงใหญ่แบบเป็นทีมอันนี้ก็ผมแนะนำว่าถ้าจะเล่นอ่ะถ้าจะเล่นหรือแบบ หาห้องหาห้องมันจะหาห้องเจอก็จริงแหละแต่แบบเราต้องเอาคนเข้ามาให้ครบนะถ้าเราจะเล่นแบบทีม มันจะไม่มีการไปสุ่มเจอข้างหน้าเข้าใจไหมก็คือแบบถ้าเราจะไปสุ่มเจอข้างหน้ามันไม่มีก็คือมันน่าจะขึ้น error หรือแบบหาห้องนานแบบโคตรๆอ่ะ นั่นแหละครับผมนะแนะนำก็เหมือนเดิมก็ไอ้ติ๊กไอ้สองตัวนี้ออกไปเนาะติ๊กไอ้สองตัวนี้นะ แล้วซึ่งก็คือแบบเราต้องหาคนให้เต็มห้องเนาะ ถ้าคนไม่เต็มห้องก็นี่เลยนี่ลูกธงนี่แม่งก็ กดเข้าไปแต่เราต้องติ๊กอันนี้ก่อนถ้าเราจะแบบ สุ่มสุ่มเชิญคนอ่ะเราต้องติ๊กอันแรกนะ หรือแบบเชิญคนอ่ะแล้วก็ หาคนในในโลกไปอะไรประมาณนี้แล้วก็รอคนให้ครบแล้วก็ถามว่าเขาจะเล่นไหมอะไรประมาณนี้ถ้าเขาเล่นเราก็ ติ๊กอันนี้ออกถ้าคนครบนะติ๊กออกปุ๊บแล้วเราก็กดเริ่มได้เลย ซึ่งประเด็นหลักๆก็จะมีถ้าจะเล่นแรงใหญ่ แรงใหญ่แล้วแบบ แบบทีมอะไรประมาณนี้เนาะ ก็คือมันจะมี เราอาจจะเจอบอท หรือไม่ก็เจอคน ซึ่งสังเกตง่ายก็คือเวลากดเข้าเกมไปเสร็จปุ๊บอยู่หน้าล็อบบี้เกมใช่ไหม ถ้ามันถ้ามันขึ้นไอ้อะไรนะคนสูงสุดไอ้แถวๆเนี้ยประมาณสามสิบสองคนนั่นก็คืออาจจะมีบอท อันนั้นมีบอทแน่นอนแต่คนก็น่าจะมีสักตีหนึ่งสองตีแต่ถ้าประเด็นคือแบบเราสุ่มไปอยู่หน้าล็อบบี้ใช่ปะ แล้วมันขึ้นประมาณยี่สิบไอ้นั่นก็คือจะเป็นคนหมดเลยก็คือรวมๆทีมเราด้วยก็คือประมาณห้าทีม ซึ่งหลักการเนี่ยแบบอยากให้อะไรนะ อยากให้แต้มมันขึ้นแหละเราต้องได้ที่หนึ่งคิดว่าไหวไหม แค่นั้นแหละ ซึ่งประสบการณ์ผมนี่ก็เนี่ยลบไปแบบเต็มคาราเบลเลยทีนี้ อันนี้ไปกดสองนี่มาเดี๋ยวผมกดสี่อันไหน น่าจะสักอันหนึ่งอ่ะนี่นี่อันนี้อันนี้ผมกดสี่ไปเห็นไหมแล้วผมได้ที่สามเห็นไหม สามทับห้าเห็นปะมันลงประมาณยี่สิบคนอย่างที่ผมบอกอะสูงสุดคนยี่สิบคน มันจะมีอยู่ห้าตีซึ่งผมอะขนาดได้ตีที่สามนะยังลบยี่สิบสองแต้ม เอาง่ายๆก็คือเราต้องได้ที่หนึ่งเนาะมั่นใจพอหรือเปล่าไล่ฟาร์มของแล้วก็เก็บของมาเลยแล้วก็แบบไล่คิวที่หลังอะไรประมาณนี้ ตามนั้นเลยนะครับผมเนาะ ส่วนตัวผมผมจะชอบเล่นนี่เนี่ยดูโอนี่ แล้วก็ติ๊กนี่ทิ้งไปเลยผมไม่มีคนเล่นด้วยอยู่แล้วอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมจะหาห้องให้ดูสักห้องหนึ่งแล้วกันเนาะโอเค อันนี้ต้องดูว่าแบบ ไอ ดี เพื่อนๆแบบมันสามารถหาห้องเจอไหมถ้าหาห้องไม่เจอก็ลองเปลี่ยนอีก ไอ ดี หนึ่งดูอะไรประมาณนี้เนาะ มันจะมีน่าจะแบบ ไอ ดี ที่แบบน่าจะโดนแบ็คลิสต์เดี๋ยวเนี่ยผมหาห้องเจอแล้วนะอันนี้ เห็นไหมอันนี้คือผมหาห้องเจอนะนี่ขนาดมาคนเดียวนะอ๋อแล้วก็ ไอ สอง ไอ้ที่เรากดกดมาสองคนเนี่ยแต่แบบผมติ๊กมาคนเดียวเนี่ยเห็นห้องเห็นไหมสามสิบสองคนเนี่ย อันนี้ก็คือจะมีบอท มีบอทอยู่แหละแล้วก็มันจะมีตี้คนด้วยสูงสุดเท่าที่ผมเห็นตี้คนก็ได้ประมาณสี่ตี้ห้าตี้แล้วมาเนี่ยก็ระวังระวังหน่อยแต่สูงสุดผมให้แค่ประมาณเท่าไหร่น่าจะสามตี้อะที่เคยเจอคนนะเจอเจอคนประมาณหกคนแล้วประมาณเนี่ยก็เรากดมาสองอะไรประมาณเนี้ย ประมาณนี้เลย แล้วก็อะไรนะ อ๋อระวังคนด้วยแล้วกันคนคนจะยิงโหดแล้วก็ระวังบอทด้วยบอทก็คือแบบเวลาบอทมันเข้าชาร์จเราอ่ะมันจะยิงแรงแล้วก็มันจะยิงแบบทะลุอ่ะเข้าใจปะเราไม่สามารถชาร์จโคโน่หรืออะไรได้มันก็เหมือนแบบระบบเมื่อก่อนที่แบบว่า หาห้องเจอก็จริงใช่ไหมแล้วก็มันเจอบอทใช่ปะแต่คือไอ้บอทนั่นมันก็โหดใช่ไหมบอทในคอมอ่ะที่เห็นตอนแรกที่แบบ เกมแม่งอะไรวะ ทำแยกคอมกับมือถือตอนแรกเห็นเปล่าไอ้นั่นแหละมันจะเป็นบอทไอ้ประเภทนั้นซึ่งก็คือแบบยิงคมมากๆลงมานี่ก็ตาม step ครับ อยู่ไหนเราลงใกล้ลายป่ะเนี่ย มันจะมีนกให้เรายิงเห็นป่ะมันจะเป็นบอทบอทมันจะลงช้า เราสามารถสอยมันได้เลยแต่ระวังแต่ระวังแบบตอนสอยเวลาเราลงที่เราหาปืนเสร็จใช่ปะตอนเราจะไปดูนกหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย ผมแนะนำว่าระวังคนที่แบบมันลงกับเราเข้าใจปะเออนั่นแหละซึ่งเราไม่รู้เพราะเรามัวแต่ยิงนก นี่ก็คือประสบการณ์ผมผมก็ ยิงนกนี่แหละ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเกียร์เดี๋ยวพาไปตบบอทแล้วเนาะ ซึ่งเดี๋ยวขอฟาร์มก่อนนั้นเดี๋ยวผม ก็จะพาไปตบบอทแล้วนะ เล่นวนไปครับจังหวะนี้ บอทตายแล้วหนึ่งยี แต่ไม่รู้ว่ามีคนไหมอ้าวใครเพิ่งลงบอทอีกนี่หว่านะ เอาไม่ล่วง
Double kill.
ไม่ล่วงก็ไม่เป็นไรครับนะ
Triple kill.
โอเคไป ไปกระซวกบอทกันดีกว่าเนาะ บอทอยู่ไซเอ่ยบอท เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไอ้นี่ให้ดูแล้วกันนะว่าแบบแต้มมันบวกปกติไหมนะ โอเคเนาะเดี๋ยวตัดจบแบบละครไทยไปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวให้ดูตอนแบบผมเล่นเสร็จไปเลยเนาะ มันก็มีแต่บอทแหละ แล้วก็มีคน แต่บางบางทีอะสุ่มมาก็อาจจะไม่เจอคนอาจจะเจอบอทไปเลยสามสิบกว่าตัวอะไรประมาณนี้อะไรซึ่งก็เหมือนแบบเรามาเล่นแบบปั๊มคิวเดสชิวๆอะไรประมาณนี้นะ เล่นปั๊มคิวเดสไปยาวๆอะครับ นี่ไงมีคน ชื่อไหมเห็นชื่อไหมเห็นชื่อไหม อุ้ยบอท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 ดู เห็นไอ้เหี้ยบอทบอทแม่งเดินสไลด์เลยเห็นปะ
Rampage.
มีคนมีคนเล่นลงไม่ใช่คนน่าจะบอท ระวังบอทครบด้วยนะผมบอกให้ ทำไมตัวดีเลยอ่ะ เอาเน็ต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 ผมปิง ไม่ต้องถามนะว่าทำไมเฮ้ยพี่แม่งขนาดเจอบอททำไมพี่ไม่ไม่งัดหัวนั่นนี่เอาง่ายคือแม่งแบบปืนเม็ดเดียวผมผมผมเล่นไม่ได้เล่นงัดหัวไม่ได้เนาะ ก็แล้วแต่การตั้งค่าใครเนาะ ถ้าแบบคุณตั้งค่าดีมันก็แบบมันจะงัดหัวได้ง่ายมากเลยเอาจริงๆซึ่งตอนนี้ก็คือการตั้งค่าผมมัน หายไปแล้วเนาะ เพราะปกติแล้วแบบผมจะเล่นเอ่อเวอร์ชันนั้นแหละแต่ประเด็นคือเห็นแล้วแบบไปดูบายพาสคนอื่นมาว่าแบบ เฮ้ยมันใช้ติดแต่ว่ามันใช้ได้ว่ะผมก็เลยลบไอ้ BlueStacks ตัวนั้นทิ้งไปซึ่งก็คือไม่ได้ save ข้อมูลหรือการตั้งค่าของ อ่าการตั้งค่าของ BlueStacks นั้นเนาะ BlueStacks เอ็ม ไอ ที่ผมเล่นนะ ถ้าผมเล่นตัวเก่าอันนั้นก็จะพิ้วกว่าแล้วแบบงัดหัวง่ายกว่าแต่ไอตัวนี้ไม่ไหวเลย ต้องบอกว่าไม่ work นะ เหลือสิบเจ็ดเหลือสิบเจ็ดคนแล้วเนี่ยเหลือสิบหก หกคน ฆ่าไปสิบ kill แล้วปั๊ม kill death แบบง่ายๆผมบอกให้อืม แต่ถามว่ายิงเยอะขนาดนี้แต่แบบ kill death เพิ่มเยอะไหม ผมก็คิดว่ามันจะเพิ่มเยอะนะแต่ประเด็นคือไปดูจริงๆก็คือ kill death ผมอยู่แค่สามเองอะ แปลกไหม นั่นแหละแปลก แปลกมาก มีใคร ทำอะไรแถวนี้ไหม ส่วนมากบอทจะอยู่แถวนี้ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าผมเนี่ยมันจะเล่นกันเยอะมากเลยเนี่ย แต่ระวังบอทคม ระวังบอทยิงคมนะบางตัวแนะนำว่าแบบถ้ามันยิงคมแนะนำให้เห็นไปไปตัวนี้ยิงคมแล้วเนี่ย แนะนำว่าแบบให้ตั้ง ice wall ดีกว่าแล้วก็ไม่จำเป็นต้องโผล่ไปนี่ก็ได้นะไม่จำเป็นต้องโผล่ไปยิงชาร์จแบบนี้ก็ได้นะเนี่ยแล้วมันก็จะยิงออกไปแล้วมันสามารถยิงทะลุ ice wall ได้ แนะนำให้แบบรอมันวิ่งมาชาร์จเราดีกว่าแล้วเราก็ โอเคเนี่ย อยู่ไหนอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้มันยิงตรงไหน บอทยิงคมมากระวังนะบางตัว ถ้า ใครเล่นอะ save ได้ save นะผมบอกให้ ice wall ตั้งไปเถอะยังไงแบบฆ่ามันตายเดี๋ยวแม่งก็ได้ ice wall มาอีกแหละ ตั้งตั้งไปเลย save แต้มตัวเองอ่ะ ผมบอกว่าแบบแต้มอ่ะลบปกตินะถ้าเราไว้เนี่ย ถ้าเราอยู่ที่แบบโหลๆแบบลงมาปุ๊บแม่งแบบโดนบอทยิงตายหรืออะไรมาเนี่ยอ๋อแล้วก็ อีกแบบหนึ่งก็คือ สมมติเรามาสองคนแล้วเรามาเล่นกับเพื่อนแล้วสมมติเราเจอบอทใช่ปะ แล้วทีเนี้ยเพื่อนเราตายแล้วทีนี้เราชุบเพื่อนใช่ปะผมแนะนำว่าแบบชุบเสร็จปุ๊บให้ลงตรงที่เพื่อนชุบไปเลยเพราะว่าแบบถ้าเราพุ่งออกไปอ่ะบางทีอาจจะโดนบอทอ่ะสอยล่วงกลางอากาศได้เลยเพราะผมอ่ะเคยไปเล่นกับไอ้น้องคนหนึ่งมาซึ่งก็คือ มันล่วงปุ๊บแล้วผมอ่ะชุบปุ๊บใช่ปะแล้วทีนี้มันก็พุ่งไปหาบอทไอ้ตัวนั้นที่มันที่มันยิงน้องมันล่วงเลยก็คือ สรุปก็คือไอ้น้องนั่นน่ะล่วงกลางอากาศ โดนบอทยิงล่วงกลางอากาศเนาะ แล้วก็ผมชุบอีกรอบนึงมันก็ล่วงอีกรอบนึงประมาณสามรอบอ่ะน้องมันลงไปล่วงสามรอบ โดนบอทสอยกลางอากาศสามรอบติด อ่าผม ตายซะจะบอท อยู่ไหน อ้าวบอทตายวงแล้วหนึ่ง บอทหรือคนวะ คน นี่คนแบบล้านเปอร์เซ็นต์ อยากรู้ว่าคนหรือบอทดูด้วย บอทมันจะไม่ตั้ง ice wall นะ อันนี้ก็คือ step คนเลยที่แบบแม่งตั้ง ice wall เนี่ยคนแล้วดูของมันเก็บมาเนี่ย เหลืออีกสามไม่รู้อยู่ตรงไหน เปิดล่าอะไรก็ได้นะจริงอ่ะโอเคเดี๋ยวผมเปิดล่าแล้วเอามันชุบอ่ะแสดงมีคนนะเนี่ย มีคนชุบเพื่อนมันมาด้วยนะ ดูบนฟ้ามีเปล่าวะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ มีคนนะเนี่ยเมื่อกี้เหลือสาม ไปไปมาเหลือสี่นะ เปิดล่าแม่งเลยเนี่ยกระทืบแม่งอย่าไปกลัว วัยรุ่นเมากาวพวกนี้ แต่เอาง่ายๆเราต้องเล่น step ตึงหน่อยนะถ้าจะแบบบวกกับคนน่ะ คนคนหรือบอทวะ น่าจะบอทนี่นะดูนะ ดูจากใน map ก็คือมันวิ่งวนถ้ามันวิ่งวนก็คือบอท แต่ถ้ามันไม่ได้วิ่งวนอ่ะ อันนั้นอ่ะคน ชัวร์ป้าบ เห็นปะไอ้ไอ้ตัวเนี้ยบอท เพราะมันวิ่งวน แล้วเหลือสองคน อยู่ไหนอีกอะเนี่ย ไม่มีนั่นเหรอเดี๋ยวผมหานั่น มันคนหรือบอทวะเนี่ย บอทเหรอ เมื่อกี้มันเหลือสามผมก็คิดว่าคนมันน่าจะชุบมา ตัวหนึ่งอะเอาตายเรียบร้อยโอเค โอเคเนาะเรามาดูว่าแต้มมาบวกเท่าไหร่อะแต้มมาบวกปกติเลยผมบอกให้เหมือนแบบแม่งปั๊มแรงได้เลยอ่ะจริงๆอ่ะ ในบางคนอ่ะปั๊มแรงได้เลยแบบไปสู้แกนได้เลยถ้าแบบมีเวลาว่างหรือขยันเล่นนะนะ เนี่ยดู เนี่ยเห็นปะอันนี้ตอนแรกของวันมันก็เลยบวกเยอะเห็นปะบวกห้าสิบเอ็ดเลย แต่ถ้าแบบ เราเปิดตอนแรกของมันไปแล้วแล้วเราเล่นใช่ปะเราเล่นอีกเดี๋ยวมันก็สูงสุดมันจะได้แค่ประมาณแค่สามสิบแต้มก็คือเราน่าจะได้แต้มชุบด้วยถ้าเราชุบเพื่อน ซึ่งปกติถ้าไม่ชุบอะ ถ้าไม่ชุบแต้มเราจะอยู่ประมาณยี่สิบหกนะสูงสุดเลยนะ ถึงจะค่าเยอะเท่าไหร่ก็ตามแต้มจะอยู่ประมาณเท่านั้นยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบหกทุกตาเลย โอเคเนาะครับผมเนาะวันนี้ก็มีเท่านี้ส่วนเรื่องบายพาสก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะ มันทำยากมากเลยแต่ผมก็เห็นช่อง ช่องช่องหนึ่งเขาทำอยู่นะเห็นว่าทำติดนะลบลบคอมทิ้งไปแล้วเนาะแต่ประเด็นก็คือ มันก็ยากก็แหละกว่าแบบเขาจะหาโค้ดที่แบบ หาโค้ดที่เปลี่ยนแล้วแบบมันไม่โดนแบนนะเนาะ เราเล่นแล้วแบบไม่โดนแบนอะไรประมาณนั้นอ่าโอเคเนาะมีแค่นี้นะครับผมนะวันนี้ก็ อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามหรือกดกระดิ่งให้ผมด้วยเนาะ ไว้ผมจะมาทำคลิปใหม่ๆให้ดูเรื่อยๆนะครับผมนะสำหรับวันนี้ see you ครับ